มึงรู้ป่ะผับที่จีนน่ะแม่งเป็น crowd clubbing เปิดเพลงผ่านวิดีโอคอลให้ลูกค้านั่งตื้ดๆอยู่บ้านคือมึงจะเมาหัวทิ่มยังไงมึงก็ปลอดภัยอ่ะไม่ต้องเสี่ยงนะมันเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมึงไม่ต้องออกจากบ้านเอาจริงๆถ้ามึงไม่คิดอะไรมากนะช่วงโควิดอ่ะแม่งมีไอเดียอะไรใหม่ๆมีงานอะไรใหม่ๆให้มึงลองทำเยอะแยะหมดอ่ะแล้วแม่งสนุกด้วยแต่มึงแม่งไม่ทำกันเองยึดติดคิดลบขี้เกียจฟุ้งซ่านกลัวมึงก็ติดอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้มึงก็เสพเข้าไปดิไอคอนเทนต์สนับสนุนความกระจอกในตัวมึงก็เสพเข้าไปเรียกหาความรับผิดชอบจากคนอื่นเข้าไปนะแล้วมึงก็นั่งดูว่าที่มึงจะชิบหายจะตายหายทุกวันนี้นะมันเป็นเพราะวิกฤตหรือเพราะวินัยของมึงโควิดมันทำให้คนป่วยกายนะแต่ความกลัวทั้งโควิดทั้งกลัวไม่มีจะแดกเนี่ยมันทำให้คนป่วยใจมึงไม่ต้องกลัวจะไม่มีงานทำเลยมีงานเยอะแยะที่พร้อมให้มึงทำตอนนี้มึงจะสมัคร ไลน์แมนสมัคร Grab สมัคร foodpanda อะไรก็ได้แต่มึงจะทำหรือเปล่าแนะนำอะไรไปมึงก็ไม่เอามึงก็ไม่ทำต่อให้สิ่งที่แนะนำเป็นประโยชน์มากแค่ไหนมึงก็ไม่เอาอยู่ดีอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ชอบอายเขาเอออดตายไปอยู่บ้านนี่มันทำอะไรได้เยอะแยะนะใครเคยคิดว่าจะทำงานเก็บเงินจะได้อยู่บ้านทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบเขียนหนังสือหนังหาอะไรว่าไปมึงได้ทำตอนนี้แหละมีความฝันจะเป็นนักเขียนมึงก็ทำตอนนี้ไม่เคยทำ YouTube อยากทำไม่เคยเปิดเพจ Facebook อยากเปิดมึงก็เปิดตอนนี้แหละมีความรู้อะไรมึงเอาออกมาแชร์นะสร้างผู้ติดตามสร้างอะไรของมึงไปใครไม่เคยขายออนไลน์มึงก็ขายตอนนี้ใครทำอาหารเป็นก็ถึงเวลาแล้วที่มึงจะต้องทำอาหารขายขายออนไลน์ไปถ้าทำหาอะไรไม่เป็นจริงมึงก็เย็บหน้ากากผ้าขายก็ได้นะในเน็ตเขาก็มีสอนเยอะแยะทำได้หมดมึงไม่ทำกันเองนะแม่งคิดเยอะแล้วไงอ่ะคนทำเยอะแล้วแล้วไงมันไม่เกี่ยวกับคนหรอกมันเกี่ยวกับมึงอะจะทำหรือเปล่าคนไม่ออกจากบ้านไม่พบปะกันเฮ้ยแต่คนเว้ยแม่งยังมีความต้องการอยู่แล้วตอนนี้แม่งต้องการมากกว่าเดิมด้วยมึงก็แตกลายไปจากปัจจัยสี่เด้เอาปัจจัยสี่ตั้งแล้วมึงก็คูณด้วยโควิดนะมึงจะเห็นโอกาสเต็มไปหมดอะอาหารอะคูณด้วยโควิดนะตอนนี้คนไปนั่งกินที่ร้านไม่ได้มึงต้องส่งถูกไหมมึงเห็นไหมขนาดชาบูอะบางที่อะส่งชาบูพร้อมหม้อเขากล้าเล่นไงเสื้อผ้าอะเอามาคูณโควิดอะคนออกไปข้างนอกแม่งกลัวติดเชื้อมึงก็รับซักผ้าเดี๋ยวรับฆ่าเชื้อเดี๋ยวจะรีดให้ด้วยก็ได้หรือว่าจะให้เขากลับไปรีดเองก็สุดแล้วแต่เราฆ่าเชื้อให้อย่างเดียวก็ได้ยารักษาโรคอ่ะคูณโควิดหมอมึงต้องปิดคลินิกใช่ไหมมึงไปเลยครับไปรักษาตามบ้านตามคอนโดสัตวแพทย์มึงก็ยังทำแบบนี้ได้ตัดขนหมามึงก็ไปตัดตามบ้านได้ขนหัวกูเนี่ยเนี่ยผมยาวตอนนี้เนี่ยกูหาคนตัดให้อยู่เนี่ยถ้าช่างตัดผมแม่งแต่งชุดกันเชื้อมาตัดให้ได้นี่จ่ายแพงกว่ากูก็ยอมนะเว้ยเฮ้ยมึงเข้าใจว่าหลังจากนี้มันจะเกิด new normal ใหม่ๆเนี่ยอีกเพียบหลายอย่างเลยออนไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วมันจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วโควิดมาเนี่ยมันทำให้คนเห็นภาพการใช้ชีวิตออนไลน์แบบชัดเจนขึ้นบางคนแม่งมาถามผมขับรถบรรทุกผมจะทำงานอยู่ที่บ้านยังไงพ่อมึงต้องกวนตีนขนาดไหนถึงจะถามคำถามแบบนี้ได้มึงขับรถบรรทุกมึงก็ขับต่อไปครับไอ้ฮะถ้ามันไม่ได้กระทบถึงขนาดหยุดงานเนี่ยมึงก็ไม่ต้อง work from home ก็ได้มึงจะไม่ได้คำตอบหรอกถ้าคำถามมึงแม่งเป็นคำถามที่ไม่ถูกต้องเอาจริงๆถ้าขับรถเป็นแล้วเคยส่งของมาอะไรมานะง่ายวิกฤตแบบนี้มึงกำลังเป็นที่ต้องการเข้าใจยังเตรียมตัวเลยครับหลังจากนี้ไม่เหมือนเดิม new normal ใหม่เกิดแน่นอนโอ้ยสอนออนไลน์เขาทำกันมานานแล้วเคยบอกเคยชวนพวกเทรนเนอร์เยอะแยะให้ทำกันไม่มีใครเชื่อเป็นไงมึงพออย่างเงี้ยแห่กันมาชื่นชมเออสัมมนาออนไลน์ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้กูทำมา สี่ห้า ปีแล้วครับสัมมนาออนไลน์กูขี้เกียจออกจากบ้านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนิมนต์พระมาทำบุญบ้านผ่าน Zoom call นะเบื้องต้นเนี่ยเราไปหาไอเดียดูก่อนนะแต่ไอเดียเนี่ยมันไม่เท่า I do นะรู้เยอะแต่ไม่ทำหาอะไรมันก็ค่าเท่าเดิมถ้าไม่ทำอะไรก็รอรับเงินช่วยเหลือจากรัฐไปถ้ามันพอก็ยินดีด้วยแต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยก็ต้องขยับตัวเองกันหน่อยลองหาดูก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องเงินมากคิดว่าปัญหาของผู้คนตอนนี้มีอะไรบ้างถ้าเราหมดแต่คิดเรื่องเงินเนี่ยมันจะคิดเรื่องอื่นไม่ออกทุกธุรกิจในโลกเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างให้ใครบางคนเสมอตอนนี้ปัญหาของผู้คนอยู่ที่ไหนมึงจงโฟกัสไปที่นั่นเลย ตอนนี้บรรดาอินฟลูเอนเซอร์คนทำสื่อเนี่ยเริ่มร่วมมือกันแล้วนะครับและต่างคนต่างกำลังจะออกมาช่วยกันบอกคุณว่าอยู่บ้านแล้วทำมาหากินอะไรดีเอาตัวรอดและหาเงินกันยังไงดีพวกเรากำลังเริ่มสิ่งนี้กันอยู่นะครับไม่ได้นิ่งเฉยเราจำเป็นต้องอยู่บ้านแล้วครับโปรดอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงและจะปลอดภัยนะครับเราได้เห็นแล้วว่าผู้ที่ติดเชื้อหลายรายเนี่ยไม่มีการแสดงอาการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ร่างกายแข็งแรงแต่คุณสามารถเป็นพาหะชั้นดีของโรคนี้ได้ความแข็งแรงของคุณอาจทำให้คุณชะล่าใจและกลายเป็นอาวุธชีวภาพเคลื่อนที่ได้โดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ตัวทางที่ดีที่สุดกักตัวอยู่บ้านหาอะไรอ่านหาอะไรทำไปก่อนครับอย่าให้แพทย์พยาบาลผู้เสียสละของพวกเราเนี่ยต้องทำงานหนักเกินไปโดยใช้เหตุไปมากกว่านี้เลยผมและแฟนเพจทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับคุณคือฮีโร่คุณคือนักรบในแนวหน้าอย่างแท้จริงพวกเราจะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดครับเพื่อให้พี่ๆทุกท่านปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ได้อย่างลุล่วงปลอดภัยและประสบความสำเร็จในที่สุดครับ